สวัสดีครับ ทุบข่าวให้นุ่มฟังข่าวให้ชัดกับรายการทุบข่าวนุ่มโดยบ้านสหกรณ์สังคมบ้านที่คุณเองไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักครับ ผมชาญบ้านชาญเมืองครับ วันนี้อยากจะพาท่าน มาชมนะครับนั่นก็คือ เที่ยวไทยนะครับชาญพาลุยครับ กับสถานการณ์นะครับการเปิดประเทศ ที่รัฐบาลนั้นบอกว่าเราจะเปิดประเทศนะครับ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2564 รองรับนักท่องเที่ยวและยังเปิดให้สามารถสังสรรค์ดื่มกินกันได้อย่างเต็มที่ในวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2564 ซึ่งแน่นอนครับ ผมยังเชื่อในเรื่องของศักยภาพที่บนพื้นฐานของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาท่านมารู้จักนะครับกับกระทรวงที่มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวในประเทศไทย เที่ยวไทยชาญพาลุยก่อนแวะมาเมืองจันทร์นะครับ ทุบ ข่าวนุ่มวันนี้ต้องบอกว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้น สำคัญมากโดยเฉพาะการแปรรูปพืชผลทางการเกษตร กระทรวงการพาณิชย์นะครับ กระทรวง การต่างประเทศกระทรวงการคลังกระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงคมนาคมที่ขาดไม่ได้คือกระทรวงวัฒนธรรมครับ ประเด็นสำคัญอยู่ที่นี่ และเราจะพาท่าน มาเริ่มที่หัวข้อแรกกันครับ หัวข้อแรกก็คือ การฟื้นฟูก่อนเปิดประเทศครับ เก็บเกี่ยว ภาคราชการ G2G นะครับคือบทที่ 2แล้วก็บทที่ 3 การส่งเสริมการเก็บตัวนักกีฬาระดับโลกคือบทที่ 3 บทที่ 4 คือสอดรับวิถีเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ เรามาเริ่มต้นบทที่ 1 กันก่อนครับ ฟื้นฟูก่อนเปิดประเทศ บทที่ 1 การฟื้นฟูธุรกิจการท่องเที่ยวและระบบนิเวศการท่องเที่ยวในช่วงสถานการณ์โรคระบาดครับ หัวใจสำคัญที่สุดนะครับนั่นก็คือเราควรจะปรับมุมมองความคิดใหม่สร้างเทศกาลสตรีทฟู้ดนะครับ ลดต้นทุนคิดค่าส่วนกลางในการดูแลห้องน้ำห้องท่าที่เว้นระยะห่างได้จริง ที่สำคัญนะครับบางทีเรามีห้างสรรพสินค้า เรารีโนเวทต้นทุนน้อยที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดในการที่จะเปิดประเทศ ร้านค้าเนี่ยอยู่ตรงส่วนด้านหน้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ เราย่อร้านลงมาไว้เป็นรถเข็น สิ่งต่างๆเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ เอาครับว่าเรื่องสตรีทฟู้ดนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุด Thailand Street Food ก็มีแล้วนะครับ เชียงใหม่สตรีทฟู้ดก็มีแล้วภูเก็ตสตรีทฟู้ดก็มีแล้วนะครับ เที่ยวเมืองจันทร์จันทบุรีสตรีทฟู้ดก็น่าจะมี ห้างสรรพสินค้าในจันทบุรีไม่ได้เป็นห้างสรรพสินค้าที่รกร้างเหมือนกับห้างสรรพสินค้าในหลายๆจังหวัดนะครับ แต่ถ้าหลายๆจังหวัดนั้นที่ซบเซาปิดตัวลงและเปิดขึ้นมาใหม่ ผมย้ำว่ารัฐบาลควรจะสนับสนุนเรื่องนี้ครับ การจัดตั้งกองทุนส่งเสริมสภาพคล่อง ให้ประชาชน อันนี้คือกระทรวงการคลังควรจะเป็นแม่งานนะครับ ต่อมาคือจัดตั้งกองทุนค้ำประกันสินเชื่อ Refinance นี่ก็กระทรวงการคลังอีกครับ รวบรวมหนี้ต่างๆเอาไว้ในธนาคารใดธนาคารหนึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้คือการจัดตั้งกองทุนค้ำประกันสินเชื่อ Refinance คือ ทำให้เกิด ความมั่นใจของสถาบันทางการเงินที่จะรีไฟแนนซ์ให้กับประชาชน ก็ต้องมีเงื่อนไขแล้วครับ คนรับราชการเงินเดือนนักธุรกิจที่สอดรับกับ นะครับ ระบบเศรษฐกิจ ที่รัฐต้องการส่งเสริมเช่นการท่องเที่ยว ธุรกิจการท่องเที่ยวคือธุรกิจที่รัฐมั่นหมายนะครับ มุ่งมา่ปรารถนา นะครับ ตั้งใจว่าจะต้องพลิกฟื้นประเทศได้นั่นหมายความว่ารัฐบาลต้องมีกองทุนค้ำประกันสินเชื่อรีไฟแนนซ์ให้กับพวกเขา ช่วงนี้เขาติดลม นะครับ และที่สำคัญ ทำอย่างไรให้มีกองทุนส่งเสริมสภาพคล่องให้กับประชาชน การพักชำระหนี้ในระดับใด ในสัดส่วน 50% ของคนที่มีรายได้ กับคนที่ไม่มีรายได้คิด 100% ภายใน 3 เดือนการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว รับมืออย่างไร การจัดตั้งกองทุนค้ำประกันฟื้นฟูธุรกิจการท่องเที่ยวก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดถึงครับ พัทยาหรือที่ผมรู้จักก็คือนะครับ พัทยา ทัพพยาเห็นไหมมาจากคำนี้ ทัพพยาผมชอบมากที่สุดก็คือเมืองนะครับเมืองจำลอง เมืองจำลอง แล้วก็มาอีกเมืองหนึ่งคือเมืองยักษ์ใหญ่ ต่อมาคือเมืองสวนนงนุช มีที่ใดบ้างที่เจ๊งไปแล้วบ้างที่ผมรู้ว่าเจ๊งก็คือ ยักษ์ใหญ่ ผมไปกินข้าวรอบดึกที่นั่น มีคูปอง ให้ราคาไม่แพงคือเอาง่ายๆผมไม่มีปัญญาพอที่จะไปกินอาหารหรูๆอะ ถ้าใช้เงินแค่นี้ มี900 บาทเที่ยวชมได้ มีอาหารเลี้ยงเป็นบุฟเฟ่กินได้หนำใจเลือกตักได้สบายอาหาร4ภาคอย่างเงี้ย แต่บางวันก็จะมีอาหารให้เลือกเป็นอาหารฝรั่งอะไรเงี้ย คือคอนเซปต์เขาสู้ชีวิตอ่ะแต่รัฐบาลอ่ะ ปล่อยให้เขาผจญชะตากรรม ยังมี นาฏศิลป์ โรงละคร ที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ถามหน่อยเปิดประเทศแต่ไม่มี แผนฟื้นฟูธุรกิจการท่องเที่ยว ไม่มีคำแถลงใดๆ จากท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยในเรื่องนี้ ผมไม่มีความมั่นใจที่จะเปิดประเทศ แม้ว่าคุณกนกคุณธีระ คุณสงกรานต์ไม่ใช่คุณสงกรานต์ คุณสันติสุขมลงศรี3คนนี้จะแพ็คทีมเชียร์รัฐบาลก็ตาม หรือแม้แต่ รายการ นะของคุณต้น จะเชียร์รัฐบาลก็ตามแต่ผมไม่สามารถเชียร์ได้บนพื้นฐานที่ผมเจ็บมาแล้ว เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นผมขอย้ำว่า เพื่อนๆที่ทำธุรกิจสายการท่องเที่ยวเช่นเดียวกับผมเนี่ยแม้แต่ผมเพียงแค่เป็นแค่บล็อกเกอร์ ผมก็ต้องมีทุนที่จะไปเก็บรวบรวม เตรียมทำการบ้านเพื่อทำทริปการท่องเที่ยว แสวงหาตลาดร่วมในการลงทุนคือผู้ให้การสนับสนุนสินค้าต่างๆร้านค้าต่างๆการกลับมาครั้งนี้ผมเจ็บ ผมไม่ได้คิดการใหญ่ ผมก็ดูจากความสำเร็จของชานบ้าน .com ว่ามาจากเส้นทางไหนบ้างแบบไหนบ้าง ถึงมีแรงกิ้งสูงจนถูกเก็บภาษีแต่ไม่มีตังจ่ายนะครับสรรพากรเพราะไม่มีรายได้ ดังนั้นนั่นคือ สิ่งที่กำลังบอกว่า แม้แต่ คนที่จะวิ่งกระโดดเข้ามาทำธุรกิจ นะครับบางคนนี่เขาเรียกว่า ตลกแดก ดูข่าวไหมครับเขามีตลกแดก ไปแดกตามร้านแดกฟรีผมไม่เคยแดกฟรีนะครับ ผมจ่ายตังค์ แต่ผมจะหามุมของผมแบบคนจนๆที่จะไปโปรโมทร้านดีๆจริงๆก็คือให้คนเข้ามาอ่านบทความเรา ไม่จำเป็นจะต้องไปหลอกแดกเขาครับ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลยังไม่ได้ทำในเรื่องระบบนิเวศการท่องเที่ยว ยังไม่รู้เลยว่าถ้ากระตุ้นสิ่งหนึ่งแล้วอีกสิ่งหนึ่งมิจฉาชีพจะเข้ามาในรูปแบบไหน ยังไม่รู้เลย นี่คือภัยพิบัติที่น่ากลัวที่สุดที่กระทรวงการคลังควรจะประเมินกระทรวงพาณิชย์ควรจะประเมิน นะครับ และที่สำคัญผมไม่ได้ดึงเข้ามาคือกระทรวงเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ดิจิตอล เพื่อสังคมและเศรษฐกิจ อันนี้ผมไม่ได้ดึงมาเพราะว่า จริงๆแล้ว คนส่วนใหญ่จะมีความรู้มากกว่ากระทรวงนี้เยอะ กระทรวงนี้จึงไม่มีบทบาทอะไรนอกจากไปไล่จับมาตรา 112 และมาตรา 112 เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่า รัฐบาล บริหารประเทศ ไม่ดีแล้วคนเข้าใจว่ารัฐบาลอยู่ได้เพราะอำนาจพิเศษ อันนี้คือสิ่งที่ต้องพูดกัน ต้องเอาเรื่องใต้ดินขึ้นมาพูดบนดินแล้วก็ยกขึ้นมาบนโต๊ะด้วยว่าโต๊ะการเจรจาด้วยว่า เนี่ย ปัญหาของประเทศเรา เพราะฉะนั้นการนำเสนอจากสื่อสารมวลชน จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมีจรรยาบรรณอย่างสูงครับในช่วงนี้ เรามาดูกันต่อครับว่าการจับรูปแบบการท่องเที่ยวนั้นเป็นเรื่องสำคัญแบบไหน เที่ยวแบบวิถีชีวิตสตรีทฟู้ดพื้นที่ผจญภัยกีฬาท้าทายมวยไทยและอื่นๆ ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ คิดเป็น 40% ในรูปแบบการท่องเที่ยวแบบนี้ 40% ไม่ใช่การกระจุกตัวแต่เป็นการกระจายตัวในทุกพื้นที่ แต่มีอัตราเฉลี่ยของจำนวน นักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ ควรจะได้ 40% ของนักท่องเที่ยวทั้งหมด แต่ก่อนอื่น <coughs> ช่วงนี้หนาวเย็นครับฝนตกหนักที่จันทบุรี ผมเป็นคนค่อนข้างจะบางครั้งก็ชุบแพ้อากาศ นะครับก็เป็นกัน2คนนะไม่ใช่ลูกนะ อีกคนหนึ่งเขาก็แพ้อากาศเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะหายใจไม่ค่อยออกกัน ปัญหาเนี้ยผมถึงบอกว่าถ้าเรามาเรียนรู้วิถีธรรมชาติ สมุนไพร การดูแลตัวเอง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลับไปเขาจะเปลี่ยนวิถีชีวิตครับ จริงๆเขาเปลี่ยนวิถีชีวิตกันเยอะแล้ว นะครับ ปลูกพืชอินทรีย์กันทั่วโลกแต่เมืองไทยยังอุดมด้วยเคมี แต่เรากลับเป็นแหล่งเรียนรู้ ชั้นหัวกะทิระดับโลกในเรื่องของอินทรีย์ มันย้อนแย้งกันเยอะมากเลยนะครับ ชาวโลกทั่วโลกเขาปลูกพืชอินทรีย์ แต่เขาไม่มีความรู้เหมือนคนไทย แต่เมืองไทยเป็นเมืองที่อุดมด้วยเคมี แต่มีปราชญ์ นะครับอาจารย์ยักษ์อาจารย์โจรเงี้ย เอาแค่2คนนี้ก็พอนะ คนอื่นๆนี่ไม่ต้องพูดถึงยังมีอีกเยอะ นะครับ เมืองไทย อุดมด้วยเคมีแต่มีปราชญ์ที่เก่งเรื่องอินทรีย์แต่ทั่วโลกเขา รณรงค์และปลูกอินทรีย์ทำพืชผลทางการเกษตรด้วยอินทรีย์ มันมีการย้อนแย้งอยู่ที่รัฐบาลจะต้องเรียนรู้จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับ สิ่งนี้ เมื่อเราต้องการวิถีชีวิตแบบนี้แล้วจะไปนำเสนอเขาก็ต้องมีตัวนำร่องเปิดประเทศครับ เปิดประเทศได้นั่นหมายความว่า เราจะต้องทำอะไรครับ พืชผลทางการเกษตรเราแปรรูปพืชผลทางการเกษตรพืชผลทางการปศุสัตว์ไทยนะครับ โดยมีบรรจุภัณฑ์สื่อถึงการท่องเที่ยว อัตลักษณ์ของท้องถิ่นอัตลักษณ์ของพื้นที่ต่างๆที่มาที่ไป ถ้าเรียกตามกับพี่โน้ต อุดมแต้พานิชนะครับกับคุณน้าคุณลุงตันเรื่องลุงตันดีกว่าช่วงนี้เขาชอบลุงกัน คุณลุงตันแต่ไม่ตัน สร้างสตอรี่ครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ เว็บไซต์ที่รัฐบาลจะลงทุนกับททท.นั้น คุยให้ดีๆกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของคุณสนธยาคุณปลื้มใช่ไหมปัจจุบันนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่าเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าถ้าใช่คุยกันครับ สิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนพัทยาได้เหมือนกัน เปลี่ยนพัทยาจากแนวท่องเที่ยวลงทุนสูงเป็นสตรีทฟู้ดทั่วพัทยาและด้านใน ที่เรายื่นถนนออกมาคุมให้ดีอย่าให้ฝนตกน้ำอย่าให้ท่วม พยายาม ขอพื้นที่หน้าอาคารต่างๆให้เป็นสตรีทฟู้ดเข้าไปข้างในก็เป็นที่นั่ง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือพยายามควบคุม ปริมาณคนที่เข้าไป เป็นการบีบให้เขา เลือกที่จะซื้อหลายๆร้านกินหลายๆร้านหามุมนั่งก็ได้คุยกันแล้วก็คือไม่จุกปุ๊กอยู่ตรงนั้นนาน จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆการเคลื่อนที่ของคนไปเรื่อยๆ ทำให้ไม่เกิดการแออัด ของอากาศจะมีการถ่ายเทโดยธรรมชาติ แต่การเข้าไปในบริเวณการท่องเที่ยวก็ต้องควบคุมเป็นชั้นๆเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นก็เกิดการแออัดไปอั้นกันเหมือนกับหวยอ่ะ จะถูกอยู่แล้วดันไปอั้นอย่างเงี้ย เป็นต้น ประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่สำคัญ เราไปนำเสนอ รูปแบบการท่องเที่ยว ให้กับชาวต่างชาติได้เห็น ในเมืองพัทยาเป็นแบบนี้ ในเมืองใหญ่ๆที่สามารถทำสตรีทฟู้ดและรองรับในอาคารไปนั่งได้อะไรได้ เลือกเดินได้มีพื้นที่จัดสวนหย่อมอะไรต่างๆที่เรียกง่ายๆ พอจัดแล้วรื้อได้โดยไม่ต้องเสีย ก็คือสวนหย่อม สวนหย่อมในอาคารสวนหย่อมนอกอาคาร ถามว่าตรงนี้ทำไงต่อลองคุยครับ คนที่มีความชำนาญในพัทยาก็คือสวนนงนุช เขาจะมีแหล่งต่างๆในประเทศที่ผมเห็นก็ปทุมธานีนครนายก แถบโซนนี้ รังสิต เห็นไหม ก็ยังมีอีกหลายๆพื้นที่ที่รองรับในเรื่องตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นทำให้เกษตรกรและนักจัดสวนหย่อมก็อู้ฟู่ได้ด้วย แล้วถามว่าตรงนี้มันรีคืนได้นะ เมื่อว่าจัดเสร็จแล้วก็รับซื้อคืนในราคาเท่าไหร่ล่ะใช่ไหม คือมันก็ต้องมีคนที่รับซื้อเชื่อผม นะมันดีกว่าไปทำตกแต่งอย่างอื่นแล้วรื้อเสร็จแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ผมไม่มั่นใจโควิด -19 น่ะ ต่อให้พรรคประชาธิปัตย์จะเชียร์ลุงตู่ว่าอย่าไปกลัวมากคุณ อะไรนะ เสียมเนียม สงขลาผมจำชื่อท่านไม่ได้อะตัวดำๆค้ำๆนี่นะเหมือนกับพวกนักกฎหมายอะ คุณถาวรเสียมเนียม ผมจำชื่อนามสกุลท่านไม่ค่อยได้หรอก แต่มองแล้วมองทรงแล้ว คุณประยุทธ์จันทร์โอชาหรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดอะไรไป เชื่อไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้แม้แต่บอกว่ารักประเทศไทยจงรักภักดีแต่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ย รัฐธรรมนูญผิดตรงไหนเหรอ บอกข้อผิดให้ผมก่อนนี่ที่แก้ ผมเป็นประชาชน ผมเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง ไม่เห็นมีบอกเลย เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถเชื่อถือได้ อันนี้คือข้อเท็จจริงเลยนะ แต่ก็ต้องขอความช่วยเหลือจากรัฐบาล ต้องมีหนังสือขอความช่วยเหลือเรื่องอนุเคราะห์นู่นนี่นั่น เพราะว่าท่านอยู่ในตำแหน่ง ถ้าไม่มีตำแหน่งก็คงไม่ได้เขียนเข้าไปขอ อันนี้คือเรื่องจริง เป็นเรื่องที่คนไทยตอนนี้กำลังก้ำกลืนฝืนกินครึ่งค่อนประเทศ หรืออาจจะมากกว่านั้นเพราะครึ่งค่อนประเทศเนี่ยคือคนที่เขาเลือกเพื่อไทย กับพวก พลพรรค รักโทนี่ กับอีกครึ่งหนึ่ง คือเลือกพลพรรคที่ไม่รักโทนี่ แต่ตอนนี้จะอยู่ตรงกลางแล้วไม่รู้จะไปทางไหน เพราะโดนว่าเป็นสลิ่ม จงรักภักดี ปัญหาการเมืองเนี่ย ทำให้การแก้ปัญหาประเทศเนี่ย แก้ง่ายก็ได้แก้ยากก็ได้ ผมเอาภาพสไลด์นี้โชว์ให้ดูนานๆเนี่ย 20% ต่อมาเนี่ยจากการนำร่องเปิดประเทศเนี่ย แปรรูปเสร็จบรรจุภัณฑ์สวยหรูเสร็จมีสตอรี่เสร็จ มาฟังผมบ่นการเมืองเสร็จ ส่งไปออกบูธต่างประเทศ เชิญพี่กนกธีระพี่สันติสุข มาลงสีไป3คนพอ ไปทำรายการท่องเที่ยว ลายกนก นำของในเมืองไทยไปนำเสนอ แต่ก่อนอื่นจัดก่อนครับที่สถานทูต เก็บสถิติเลยข้อมูลต่างๆเอกอัครราชทูต อุปทูตคิดยังไง สินค้านี้จะไปได้ไหม สินค้านี้ไปได้ไปเปิดบูธที่นู่นทำบูธออนไลน์ยังไงรีวิวสินค้ายังไงไลฟ์สด โชว์ต่างๆอย่างไร ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคือการโปรโมทการท่องเที่ยว ภายในประเทศเพื่อจัดวิดีทัศน์และจัดบูธต่างๆเพื่อให้เกิดความคึกคักที่รัฐบาลต้องมีหลักประกัน จากนั้นต่างๆททท.ก็รวบรวมคลิปต่างๆมาจัดสรรให้เป็นวิดีทัศน์ให้กับ เอกอัครราชทูตอุปทูตแล้วก็จัด ปาร์ตี้เล็กๆยืนยันความเสี่ยงว่าไม่เสี่ยง ไม่ตายแน่ไม่ติดโควิดแน่ กล้ากันแบบนี้มีความมั่นใจและเชื่อใจมากขึ้น ประเด็นนี้คือประเด็นสำคัญครับ จากนั้นผ่านกระบวนการนี้ไปแล้ว คุณเชื่อไหม บินไปต่างประเทศเนี่ยเราจะไปเจอข้อมูลที่เป็นจริงอีกด้านหนึ่งคือกำลังซื้อกำลังของเขา และความคิดเขาว่าเขาจะเลือกไปประเทศไหนก่อนอันดับแรก เราอย่ามาอวยประเทศตัวเองว่า ทุกคนอยากมาประเทศเรา ในความเป็นจริง ปัจจัยในการจะมาของเขาพอหรือเปล่า เขาคิดข้อนี้ เราดีพอที่จะทำให้เขา ใช้เงิน10 บาทของเขาถ้าเทียบนะ10 เหรียญของเขาก็ได้ มาเที่ยวเมืองไทยแล้วรู้สึกแบบพักผ่อนได้อย่างแบบเหมือนกับทั้งปีที่เหนื่อยมาคุ้ม คุณต้องหาเลทเงินที่ต่ำที่สุดของเขาอะ ค่าเงินที่ต่ำที่สุดของเขาในที่ว่าใช้อะ ซื้อน้ำหนึ่งแก้ว เท่ากับอะไรในเมืองไทยให้เขาคุ้มค่าที่สุดอะณวันนี้คือการเปรียบเทียบในเหมือนกับการลงทุนของเขาที่จะมาเที่ยวแล้วเขาได้อะไร ไม่ได้แค่มากิน แล้วก็เอาภาษาสุภาพสุภาพ ของเด็กพละชนคนหนึ่งนะ กินจุดจุดจุด ขี้ นอน แค่นั้นหรือ อันนี้พูดแบบสุภาพสุดๆเลยนะ ถ้ามาแค่สถานบันเทิงเริงรมย์ รองรับชาวต่างชาติอาจจะมีการรองรับนักลงทุนชาวต่างชาติมาเพราะก็ต้องมี sport club มี health club มีในเรื่องของโลกีคลับต่างๆมากมาย รองรับอาชีพบันเทิงเริงรมย์แบบนี้ คือไม่ต้องพูดถึงพัดพงศ์นะครับผมก็ไปเอาลูกไป จุฬานะนอนค้าง ขับรถแวนมาที่เอ็กเก่าๆไป แล้วก็ไปเดิน น้องๆไม่ดูเหรอ ดูอะไรพี่เป็นเกย์เหรอไม่ดูผู้หญิงมีหนังของผู้ชายไม่ดูไหม คือผมไม่รู้ ผมเดินมาผมนอนไม่หลับก็เดินมาเล่นๆนึกในใจ ก็เลยเขาจะอ๋อ ตอนกลางวันเป็นย่านญี่ปุ่น ย่านชาวญี่ปุ่นขายของญี่ปุ่น ไม่ใช่ของไอ้นั่นนะครับอาหารญี่ปุ่นนะ ก็มีความสุขอะ ตอนคืนคงจะมีชาวญี่ปุ่นเดินมานี่ไม่ใช่อ่ะถนนโลกีอ่ะ ล่าสุดไปปีก่อนโควิด ปี62ปี63ปี62สิ้นปี62ขึ้นปี63โควิดเริ่มระบาดแล้ว ไปกัน2คนแล้วก็ไป จะมีซุ้มขายของเหมือนขายของตลาดนัดอ่ะแล้วก็เดินไปซื้อของตลาดนัดอ่ะแต่ข้างๆสองข้างอ่ะ เป็นโชว์อาโกโก้ทั้งชายทั้งหญิงทั้งโอ้ครบทุกรูปแบบ ก็ไปเบิกเนตรกัน2คนก็เลยนั่งคิด โลกมันเป็นอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนี่ คือ 20% ที่ผมให้ สถานบันเทิงเริงรมย์ คนเราไม่มีโอกาสเลือกมากหรอกครับ เพราะทุกคนก็ไม่อยากลำบาก ทุกคนจะมองคนที่ทำไมเขาสบาย และเราก็เลือกสิ่งที่เป็นอาชีพที่ทำให้เราได้เงินแล้วก็สบายแล้วเก็บเงินได้มากที่สุดหรืออาจจะไปเที่ยวเตะใช้จ่ายจับจ่ายเต็มที่กับชีวิต วันหนึ่งไม่ต้องคิดถึงอนาคตแต่นั่นก็คือความสุขที่คุณเลือก ดังนั้นผมไม่สามารถไปตอบได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเหมือนผมอะ ผมก็ให้คนที่ผมรักเต็มที่ วันหนึ่งเลิกลา ก็เก็บตัวเงียบๆเหงาๆก็เป็นความสุขของผมเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกคนมีบริบท ในการใช้ชีวิตซึ่งสอดคล้องกับการท่องเที่ยวในชีวิตตัวเองอยู่แล้วล่ะ ผมก็จะขับรถไปต่างจังหวัด เก็บทริปการท่องเที่ยว เก็บอาหารใหม่ๆเก็บรูปแบบเครื่องดื่มใหม่ๆ เตรียมรีไว้บทความเตรียมกระตุ้นการท่องเที่ยวเตรียมกระตุ้นหาโฆษณาลง ทุกคนประสบปัญหาไม่ต่างกันครับเพราะทุกคนลงทุนไปแล้ว แต่สิ่งที่กลับมาคือความว่างเปล่าและติดลบ ความว่างเปล่าคือโอกาสที่จะได้เงินติดลบคือเงินที่ลงทุนไปแล้ว บางคนก็ใช้เงินกู้บางคนใช้เงินเก็บบางคนใช้เงินกู้เหมือนผมเนี่ยใช้เงินกู้ ในอัตราส่วนที่น่าจะลงทุนได้ แต่ไม่ได้เจ๊ง ดังนั้น ธุรกิจสถานบันเทิงเริงรมย์เนี่ย จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ มีชาวต่างชาติมีสโมสรคลับต่างๆเขาต้องการให้พนักงานเขามาเที่ยวเขาต้องการให้คนนักลงทุนเข้ามาพักผ่อนเขาต้องการให้ ลูกค้าของเขาที่อยู่ในประเทศของเขาอยากมารีแลกซ์ในประเทศต่างประเทศเขาก็ต้องมีการลงทุนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวรองรับเอาไว้ไม่งั้นเขาต้องมาจ่าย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  เขาไม่มีอะไรที่จะสะท้อนกลับไปหาของเขาเลยเขาไม่ทำหรอกครับ หัวเด็ดจริงค่ะผมก็ไม่เชื่อว่านักลงทุนชาวต่างชาติจะไม่มาแทรกแซงแทรกซึมการลงทุนภายในประเทศเรา หัวเด็ดจริงค่ะผมไม่เชื่อ เพราะงั้นเขาก็ต้องตอบสนองความต้องการของคนในประเทศของเขา เขาทำเรื่องอย่างนี้ในประเทศเขาไม่ได้แต่เขามาทำเรื่องอย่างนี้ในประเทศเราได้ เขาจะไม่มาลงทุนทิ้งเอาไว้ เพื่อเก็บเกี่ยว กอบโกยบ้างเลยเหรอครับ เขาจะปล่อยเงินเขาทิ้งที่หาในประเทศของเขาแล้วมาทิ้งเรา 100% ไม่มีทางแน่นอน เป็นผมรวยอย่างเขาผมก็ไม่ทำ ผมนี่ผมก็ต้อง ไปลงทุนประเทศนั้นนะเผื่อเราจะมีนะคนเนี่ย มาเที่ยว เล่นบ่อนที่กัมพูชา แล้วก็มีที่พักที่กัมพูชา เสร็จแล้วก็มาเที่ยวบางกระชัยก็จะมีที่พักสำหรับคนเล่นบอลที่กลับทริปมาจากกัมพูชา นะครับ เป็นชายหาดสวยๆ นะครับเวนคืนโดยวิธีการใดไม่รู้ไม่เรียกว่าเวนคืนเรียกว่า มีวิธีการกระบวนการให้ชาวบ้านขายสิทธิ์ต่างๆที่ตรงนั้นก็จะได้ยกรีสอร์ทสวยๆขึ้นมาแล้วก็เอาคนที่ เที่ยวจากบ่อนมาไว้ที่นี่ ส่วนผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมก็ดีหรือผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนบางกระชัยก็ดีเป็นอย่างไร อันนั้นท่านลอง ไปสืบค้นข่าวดู แล้วท่านจะรู้ว่าข้อเท็จจริงมีอะไรมากกว่าที่ผมพูดนัก เพื่อสถานบันเทิงเริงรมย์ เพื่อคลับเพื่อบาร์เพื่อสโมสรรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวหรือลูกค้าของตัวเอง อันนี้คือเป็นการลงทุนของคนไทยนะ เพราะฉะนั้นชาวต่างชาติเขาก็ใช้หลักการนี้แหละ เขาไม่มาเสียเงินทิ้งไป 100% เต็มหรอก ทิ้งครึ่งได้ครึ่งเขาก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยก็ต้องมี partner ในเมืองไทย ต้องมีหุ้นส่วนในเมืองไทย นี่คือหลักการทางธุรกิจ ที่ทหารไม่รู้หรือรู้แต่แกล้งไม่รู้ ก็ไม่รู้ เอามาเรื่องของเที่ยวแบบ G2G ครับ รัฐควรลงทุนสถานที่สัมมนาร่วมกับรัฐต่างประเทศ รัฐกับรัฐ เปิดเทรดแบบ G2G เที่ยวแบบ G2G มาไม่ใช่การประชุมนะไม่ใช่พฤศจิกาปีหน้ามาประชุมไม่ใช่ เป็นการสัมมนาระหว่างข้าราชการระดับปฏิบัติการชำนาญการเนี่ยเทียบกันอย่างเงี้ยนะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ มาคุยกันเรื่องการสาธารณสุขกันเราจะรับมือกันยังไงมาคุยกันประเทศที่เราอยู่ในกลุ่มชั้นนำในการรับมือได้ดีมาแลกเปลี่ยนกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ Case study ถอดบทเรียนใช้คำพูดนี้ว่าถอดบทเรียนกัน แต่มาพักผ่อน ที่เมืองไทย เขาก็เบิกเงินจาก ทางราชการเขา government ของเขา เราก็เบิก government ของเราไปนู่นไปเย่าเยือน สิ่งสำคัญที่สุดครับผมอยากจะให้ท่านกลับไปดูเที่ยวแบบวิถีชีวิตบางทีนักกีฬาซ้อมกีฬา มีความสุข ถ้าเราเชิญชวนนักกีฬาต่างชาติมาร่วมซ้อมได้ ภายใต้กรอบของ นะครับ ระยะถือเรียกว่ารักษาระยะห่างเพื่อรักษาชีวิตเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์เหมือนกัน มีการแลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง งานศิลปะ นะครับ ของศิลปิน นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิต การคิดคำนวณโปรเจกต์ทางสถาปัตยกรรมต่างๆร่วมกันมาสัมมนาคุยกัน แล้วก็ไปเที่ยวชมนู่นนี่นั่นกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าถ้าจัดรูปแบบการท่องเที่ยวเนี่ย 40% แบบเที่ยวแบบวิถีชีวิต งบประมาณที่ลงไปที่เรียกว่าลงทุนร่วมกับประชาชนไป จะคืนเป็นเม็ดเงินที่สมบูรณ์ได้ แต่สิ่งที่ได้แน่ๆที่รัฐบาลยังไม่เคยทำไม่ว่ายุคไหนศตวรรษไหนเน้นแต่เรื่องประชุมซึ่งมันไกลเกินตัว เที่ยวแบบ G2G เนี่ย เรายังสัมมนาไปเที่ยวต่างประเทศได้ทำไมไม่เชิญเขาสัมมนามาเที่ยวในประเทศเราบ้างอะ เราขาดดุลนะครับ จบเรื่องราวบทที่1ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์และสาระไม่มากก็น้อย กับบ้านสหกรณ์สังคมและรายการทุบข่าวนุ่ม แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับผู้ให้การสนับสนุนรายการ และวันนี้ ก็อารัมภบท หรือว่าบ่นนะครับ พอสมควรแล้ว สมควรแก่เวลาก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข พบกันใหม่นะครับ ใน กระแสข่าวต่อไปซึ่งยังมีบทที่2 3 และ 4 ตามมานะครับส่วนบทที่ 1 ก็คงเล่าสู่กันฟังได้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ ในคราวต่อไปครับสวัสดีครับ